แอนเขาป่วยเป็นโรคอะไรวะ
หมอบอกว่า แอนเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาววะ กูไม่รู้ว่ากูจะเอาเงินไหนอะ มารักษาแอนได้วะ มึงพอมีทางมาว่าโชค
ถ้ามึงถามกูอย่างเงี้ยนะ กูว่ามีอยู่ทางเดียวอ่ะ
อะไรวะ
มึงอะต้องเป็นมือปืนแบบกู
กูทำได้ทุกอย่างแล้วตอนนี้
มึงเลือกเองนะเว้ย
แอนเขาไม่มีเวลาแล้ว แอนว่าเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนไปไหมอ่ะ
ไม่นี่ คนที่มันคงทำงานอยู่
ถ้าวันหนึ่งอ่ะ มีคนสั่งให้มึงมาเก็บกู มึงจะทำลงมาวะ
คิดมากไปไหมเนี่ย เพื่อนกูนะ